นะครับพี่น้องครับช่วงนี้ลมกำลังดีเลยครับช่วงนี้ครับ พอมีลมไหแลนอยู่ครับวันนี้ครับ แลนว่าวครับเซียนป้างระยองครับ วันนี้นัด FC มาแลนว่าวนะครับวันนี้ครับ
มาอยู่ทีมงานอะไรอยู่
บ้านค่ายเป็นวะ
ใช่
ครับครับ ตอนนี้ก็ ทำการเก็บเขาว่าวครับตัวไม้เลยบ่ตัวนี้
ไม่เลยดิจะไม่มีเขาเลยเนี่ย
ดาบไม้เลยบ่ บ่ทันได้ ปล่อยเล่นบ่ โอ้
เป็นสิ่งเลยดิ
ตัวจริงมานี่เลย เปล่าลงกำลังดี จะใส่ผ่าเสร็จครับ ใหม่ๆเลยครับยังไม่ได้วิ่งครับตัวนี้ครับยังไม่เคยวิ่ง กับ FC มาครับ สายว่าวครับสายว่าว
ลุ่มกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่มันก็มีลมนู่นน่ะแล้วมันโลงนะตรงนี้มันบังปลา
ไปนู่นเนี่ย
อ๋อ
แต่ตรงนู้นน่ะ
ไปสุดซอยใช่ไหม
ตรงแหลมมันหน่อยอ่ะ
ไป
เลยแล้วก็
เราขี่รถไปเลยใช่ไหมตรงนี้นะโอ้ไปง่ายมองกัน
ตรงนี้ผมว่ามันบังตรงเนี้ย
เออ
ตรงนี้เป็นหลังร้านอาหารเลยเข้าตรงนู้น
ใช่ใช่ ครับ
ใช่ไหมยิน 1.5เหรอ
นี่สองผมไม่ได้
ไปให้ก็สีเงาเถอะ
ไม่ถ้าใหญ่ไม่ต้องมา3 มิล
ไม่ต้องถึง25พอ20นี่ 1.5 เลย
5 2.5ก็มี
นั่นแหละครับลมหนาวจริงอะไอ้ลมจริงก็ต้อง
ไม่ถึงร้อย
2.5นะ
อันนี้ 2.5 นี่ อันนี้2 มิล
นี่2 มิลเจ๋งเลย2 มิลนี่
สนใจไหน
ฮะ
สนใจไหน
ใครจะขายอ่ะ
ให้
ใช่
โอ้
โอ้โห
อะไร
แรกก็ว่าวพูดง่ายวะ แรกก็ว่าวแรกก็ว่าว
อะไร
แรกก็ว่า
หน้าบ้านเราที่นี่ไปนะ
1.5นะ ผมจะลองเล่นเล่น40ดู
นี่ มีเอาเชือกมา ฝากกันด้วยครับ
ว่าวมันเอียงนิดนะผมดึงปิ๊กลง ดึงแล้วไม่วัด ปล่อยผมเลยไอ้ลุ้ม
ตัวนี้เชือกตัวนี้ขาดครับซอมครับ
อยากเห็นลมมันนิ่ง
โอ้ยลุมว่าไอ้ลุม
นี่ พ่อถ้าเป็นบ้านผมเรียกว่าว่าวอีลุ่ม
นี่แล้วไอ้ลุม
เรียกเหมือนกันเลยเนาะ
อย่างเดียวอะไรครับ
โอ้ระยอง
อีลุมอีลุมไม่ใส่หางถ้าเกิดใส่หางปักเป้า
อ๋อปักเป้า
นี่อีลุม
อันนี้อีลุ่มใส่หางปักเป้าแสดงบ้านเราปักเป้าอย่างนั้นนะใส่หาง
วางแล้วปักเป้า
อันนี้ถ้าใส่หางปักเป้าถ้าไม่มีหาง
นี่
เห็นปะในเรียนตัวออนเหมือนกัน
มีว่าวมาฝากกันด้วยนะครับ
เห็นปะนี่กัน
โอ้สุดยอดเลยตัวนี้
เนี่ยตัวนี้เอียงไปนิดเนี่ย
โอ้
ลมดึง
2 เมตรบ่นี่ตัวนี้
29 29ครึ่ง
เมตร60
เอียงนิดเป็นไรนะ
โอ้หัวใหญ่ว่ะหัวสนุใหญ่ไว้ตัวนี้ไหม
แสดงว่าไม่ไอ้สลิง 60ไม่เป็นไรสองรอบ
สนุใหญ่สนุใหญ่
ดูสายตา
มีเอาว่าวมาฝากกันด้วยนะ
เห็นไหมแล้วอ่ะ
มิตรภาพสายวิ่งว่าวนะครับ
แรกเชือกเอาไป
มิตรภาพสายวิ่งว่าวนะครับ ว่าวได้ทั้งเชือกได้ทั้งว่าวเลย
เห็นไหมตอนนี้ ฮะ เออนี่เนี่ยเสียงเนี่ยแหละมันติดเสียงเนี่ยแหละไปไหนหมด
ที่ระยองเขาเรียกดุยดุย
ที่เล่นไปนี่ผมไปเฮ็ดซอฟต์ซอยคนอยู่บ่
ระยองลุยจังแดง
ที่ระยองเขาเรียกดุยดุย
เฮ็ดซอฟต์ซอยคนอยู่บ่
พออันนี้หาเนื้อ คนนี้แหละพายยูทูบครับ คนแรกในหมู่บ้าน
มาแล้วลงมาแล้ว มาแล้วเอาขึ้นก่อนเลยเนี่ย
ร้านแล้ว
เอาตัวแดงขึ้นก่อน
โอเค
ตัวแดง
เงิน
พี่เล่นเห็นข้องมองเหมือน ไอ้ข้องระวังรอยต่อสองทีนะ เออ
เดี๋ยวน้ำบ้านหรือเปล่า
มองมันมองไม่น้ำเบามองเบาลงไปในข้องอะนะที่ว่า
อ๋อ
ที่ว่าอะไรที่นี่บ่ ว่านี่ผมคิดว่ามันเหนียน ไปตกจริงลงก็กัน ยังขิงเลยเนี่ย
คันตู่มันเท่าไหร่วะ เอามามึงลองเทียบกับคันนี้มึง ใส่ใบสะดุใบไว้เนี่ย มันจะดัง
ไปกันเลยครับ
ลองเทียบ
เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นก้อนเป็นปะ
ทดลอง
จะถึงไอ้นะ จะถึงไอ้ ที่หา
ไปครับทำการแสดงครับ เอาภาพนิ่งภาพนิ่ง
ถึงแล้ว
หนึ่งสอง โอเค จับเข้าจับเข้าไปครับ เอาขึ้นแล้ว โอ้ยตัวนี้ขึ้นตรงเลยครับเป็นไงเนาะลม จะได้ปะ ได้ยินเนาะ เห็นไหม เสียงเขาอ๋อตรงดิกเลยครับ เสียงเขา ลมไม่ค่อยแรงเลยเอาลงป่ะ เอาลงไหมตึงลงตึงธนูไหมครับ อันนี้ก็ ตึงธนูอีกครับ นี่ก็ว่าเมื่อกี้ธนูมัน อันนี้พวด ไม่ไปที่เดิมที่เดิม อ่ะเอาละ ไปแล้วไปแล้ว ตันถึกลมหมุนหมุนหมุนวะ หมุนหาลม ปล่อยเสียคุณนะต้องให้มันคุณจะซ้ำไอ้ตัว เลี้ยงมันละความยาวมันถึงลม ไปแล้ว อันนี้ก็ปล่อยเสียกไปเรื่อยๆครับ เชื่อว่าจะมีลมหมุนอยู่ สุดยอดแล้วครับ
ลอยลำลอยลำลอยลำ
ร้อยล้ำแล้วครับ วันนี้ก็ไปร้อยล้ำแล้วครับตัวนี้ครับ
ตกลงตกลงตกลงมาแล้ว
เทสเบานะครับเบาทำไมนะครับเทสให้ FC ครับทางชลบุรีครับ รูปทรงสวยครับตัวนี้ครับ ถือว่าได้ส่วนนี่ต้องว่าสวยมากเลย รูปทรงสวยมากเลยครับตัวนี้ครับ ของ FC ทางชลบุรีครับ เทสครับ ไปครับ test ครับ test ให้ FC ครับตัวนี้ครับจากชลบุรีครับ
จิกแรก
มากับเขาพ่อมา <laughs> เอามาครับลมแรงครับลมแรง เอา test แรกครับโอ้โห test แรกครับโอ้ขึ้นเลย ไม่ต้องปรับละ <laughs> ไม่ต้องปรับเลยครับ <laughs> เฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหน ฮะ ได้ยืนปะ ปล่อยบ่ปล่อยบ่ โอเค โอ้ทีแรกก็ขึ้นเลยครับตัวนี้ครับ จากของ FC ชลบุรีนะครับ เทคแรกขึ้นเลยครับตัวนี้ครับ โอ้สนุกอ่ะ โอ้
ไม่รู้เป็นอะไรบอก
อะเติร์ดบอกว่ะ
ไหนเบา
ใบเบา
ไหนตาลคิดไปแล้วทีละ
ใบตาลโอ้ย ใบตาลเอาไว้เฮ็ดไว้หลายปีแล้วครับ มีเสียงเติร์ด ลมแรงเอาลมแรงเอา ไม่เสียงสนุกอ่ะ ไม่ <laughs> คักบอสนุกอ่ะ แต่ได้เลยเนาะตัวนี้เนาะไม่ต้องปรับครับ
ได้เลย ทีเดียวครับทีเดียว
ทีเดียวขึ้นเทคแรกทีเดียวขึ้นเลยครับไม่ต้องปรับเลย ครับที่นี่ครับ จะเอาไอ้สองห้องขึ้นครับที่นี่ครับ
ติ๊กแรก
เทคแรกเทคแรกคือกัน
จับยำหางนะ
อู้หางไหม มันจะหางเงาคนได้นี่
จังหวะ
ลายแถมันนี่บดคองกันบ่
ยิ้มตามสามวัน
เดี๋ยวยิบซ้ำสามวัน
ต้องละสาม
เปิด มาหาช่องขึ้นมาที่นี่ อันนี้ก็จะขึ้นเหนือกันนะครับนะครับธงชาติครับ
แต่วันเกาะ
หลีหางออกหลีหางออก ติดแล้วเห็นว่านั่น ได้ลงมาแล้วมาแล้ว เอา ไปแล้วครับโอ้โห เป็นไรคือว่าล้มอ่ะ โอ้โหหางยาวๆเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆล้มคอยครับล้มลางคอยครับ ล้มล่างเบาครับไปเรื่อยๆหาหมู
นี่บล็อกแกที่
โอ้หางยาวๆเลยว่ะ ยอดนะครับ คุณละผูกไกลๆมูเลยตัวนี้เดี๋ยวตัวอื่นขึ้น มันจะได้มีวันเวหลายๆ ตอนนี้เราอยู่บนฟ้าหาตัวครับ หาตัวครับหาตัวเลยครับตรงไหน นึกว่าจะเอาธงชาติขึ้น
เดี๋ยวนะ
สองห้องอีกตัวหนึ่งครับ วันนี้เต็มฟ้าแน่นอนครับมื้อนี้ครับ ไปเลยไปเลย
แหลมบางนี้หน่อย
เอายาวๆเลยเอาทีเดียวเลย ไปแล้วครับ โอ้โหปีก ออกไหมหางออกไหม ไปอยู่แล้ว อยู่เลยเนาะ ไอ้เหี้ย อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วค่อยๆปล่อยให้มันขึ้น
เจอลมแรงนะ
อยู่แล้วเนาะ โอเคครับผม เอาขึ้นอีกตัวครับที่นี่ครับ ตอนนี้อยู่บนฟ้าก็มีอยู่6ตัวนะครับ มีอยู่6ตัวครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เกตนะครับ ตัวที่7นะครับตัวที่7
120
120ขนาด120ครับผม มืดตึบเลย ตรงนี้ปั๊บเรียบร้อยเนาะตรงนี้เนาะ เอาไปแล้วครับ แนวไหนเนาะบ่นี่เบาหัวบ่นี่ แม่นบ่ ทรงคือเบาหัว ตั้งไหนเนาะบ่นี่ แนวไหนเนาะบ่นี่ เอามาลงปรับไหมลงปรับไหม ปล่อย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  โอ้ โอ้ลงนิ่มแต่ว่าสุดยอด ปรับไหมครับพี่น้องครับ รู้สึกว่า เขาว่าจะเบาหัวนิดนึงว่าท่านว่าจะ นี่นะครับบัดเจ็บหนังไก่พันเอาเลยครับ ขาดปะ อุ้ยขาดเสียวะ มีถนนไปบ้างมีถนนไปบ้าง เดี๋ยวเบื้องมันตกตรงไหน โอ้ยไอเมื่อกี้ไอสองห้องไป ตัดครับ นี่มาเนี่ย เห็นว่ามาเนี่ย
คนเก็บอะผม
ได้ไหมได้ไหมได้คืนใช่ไหม <laughs> ตกยังไงอ่ะไกลปะเนี่ย ไกลปะ บนไกลเลย เดี๋ยวโอ้ยหลังป้านี่ยังไงเนาะคุณละมันก็ตั้งเลยต้นไม้ง่ายไปคุณละ
โซ่โซ่โซ่เจอแล้ว
โอ้ยเนาะ <laughs> เกือบไม่ได้คืนครับว่าว FC ครับ เมื่อกี้ไอ้สองห้องก็มันผ่านครับสองห้องมัน ขึ้นสูงเมื่อกี้นี่ โอ้ได้คืนครับได้คืน นี่มาตกน้ำอ่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเอาว่าวลงแล้วครับที่นี่ครับอากาศเริ่มเย็นแล้วครับลมกับสีบะมีเลยครับที่นี่ โอ้พอดีเลยครับปุ๊บโอ้นิดนึง
ยังมีรอยหางตัด
หางตัดใช่ไหม เดี๋ยวเบาลงครับที่นี่ครับ เจ้าเอาง่างกันเนี่ย ย่างไป <laughs> ไป ไปไปไปเลยโอเคนั่นแหละ เยี่ยมมากสุดยอด